กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ของบ่าวสีลัดหมู่สุขุสุคนเนาะ บ่ว่าสิอยู่ภายในหรือว่าอยู่ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวสีลัดคือเก่าทุกคน มื้อนี้ก็บ่าวสีลัดจะพาพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือมาหาสาวโสดหน้าใหม่ทุกคนเลย ซึ่งสาวโสดคนนี้ก็บ่าวสีลัดมามื้อนี้ก็เป็นมื้อแรกทุกคนเนาะ ชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นทางบ่าวสีลัดนี่ก็ยังบ่ฮู้ทุกคนเนาะ ก็มีแต่ว่าบ่าวสีลัดนี่จะพาพ่อแม่พี่น้องและ FC หนุ่มโสดหลายๆคนเนาะที่อยู่ใกล้หรืออยู่ไกลนี่แหละ เข้าไปหาทางสาวโสดหน้าใหม่เฮาเพื่อเข้าไปอบรมแล้วก็สัมภาษณ์ทางสาวโสดเฮาเนาะ ในความที่เพิ่นมาเปิดใจในมื้อนี้ทุกคนเลย คือเพิ่นนี่อยากโอ้ลมหนุ่มในทางใดเนาะอายุหลายปานใดเนาะทุกคนเนาะ ไปนี่เป็นจั่งใดเฮาก็เข้าไปหาทางสาวโสดเฮา
สบายดี
มามื้อนี้คือว่าอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะทุกคนเนาะ
แม่น
ก็มาหาทางสาวโสดเฮาคือเก่านั่นแหละ
แม่นละ
อ่ะจั่งใดก็สิขออนุญาตถามชื่อเสียงแห่งนามของสาวโสดเฮาก่อน มีชื่อว่าแนวใดเนาะ
ຊື່ໄລ
ชื่อไลบ่
โดย
อายุจักปีแล้ว
18
อายุ18ปี
โดย
อันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นสาวบ้านๆเฮาแท้ๆว่าสิลัดเนาะ
โดย
เออ
คือหลักๆนี่น้องอยู่แต่นานี่บ่หรือว่าแนวใด
เมือบ้าน
เมือบ้านในช่วงใดเมือบ้านนะ
เน่
ช่วงนี้ก็เมืออยู่
ตอนแลงๆบ่หรือว่าแนวใด
โดย ตอนแลง
อ๋อแบบตอนแลงแล้วเมือบ้าน
โดย
ตอนเช้าแล้วออกมานาซี้บ่
โดย
อืม คือว่าเนาะทางออกมานาน้องนี่ก็ถือว่าอันตราย
โดย
<laughs> เปื้อนเนาะว่าซั้นซะ
โดยเปื้อน
ทางน้องเมือเฮือนนี่ย่างบ่หรือว่าเฮ็ดได้น้องล่ะขี่รถ
ย่างเมือ
ย่างเมือ
เออ
โดย
คิดว่าขี่รถบ่แม่นนะ
โดย
ไกลบ่จากนี่เรือนน่ะ
อืม
ไกล
ไกลแม่นบ่
โดย
อ๋อโตะถือว่าโดนเติบแล้วทุกคนเนาะ อ่ะเป็นจั่งใดบัดนี้ก็คือสิถามเข้าเรื่องเกี่ยวกับหัวใจของน้องเพิ่นบัดนี้เนาะทุกคนเนาะ
โดย
จั่งใดคือน้องนี่เป็นสาวโสดแม่นบ่
โดย
อืม
เคยมีแฟนมาก่อนบ่
เคยมีอยู่
เคยมีอยู่แต่ว่าปัจจุบันนี้เดะ
โดย บ่มี
บ่มีแล้ว
โดย
เคยมีแต่ปัจจุบันตอนนี้ก็คือว่าบ่มีเนาะ
โดย
ก็ถือว่าโสด100%บ่น้องล่ะ
โดย
เออทางเอื้อยก็
และ แฟนคนนั้นของน้องนี่จั่งใดได้ถึงขั้นแบบว่าคบหากันหรือว่าสู่ขอกันแล้วบ่
ยัง
ยังบ่เคยแม่นบ่
อืม
โดย
เป็นชู้เป็นแฟนกันซื่อๆเนาะ
โดย
อืม คือทางน้องหลายซะได้ออกมาให้ทางเอื้อยสัมภาษณ์ในมื้อนี้ก็คิดว่าจั่งได้เปิดใจบ่
โดย
อืมเปิดใจนี่จึงว่าจั่งใดเด้เนาะสาวศิลัดหนุ่มทางใดเด้เนาะ
อยากเปิดใจหาหนุ่มทางใดบ่ทางใดก็ได้บ่หรือว่าแนวใด
อันใดก็ได้
อืมไปคือทางน้องหลาเปิดใจมาจักมื้อน้องหล่ะ
มื้อหนึ่งแล้ว
มื้อหนึ่งแล้วเนาะสองมื้อนี้เนาะป้าทางก็จวดเจียดไว้เติบ
โดย โดย
<laughs> ทางก็เปิดใจมื้อหนึ่งมื้อที่สองมาก็ทางเราก็มาจัดการเลย
โดย แล้วเป็นจั่งใดเปิดใจไปได้หนึ่งมื้อแล้วแล้วมีหนุ่มๆทักเข้ามาจีบแล้วบ่
มีอยู่
มีอยู่เนาะ
อื
โดย
มีหลายบ่
มหนุ่ม
บ่
หนุ่มทางใดน้องหล่ะ
ทางบ้านดงน้อย
โอ้
โอ้ก็ใกล้เฮานี่
หนุ่มลาว หนุ่มลาวใกล้ๆนี่เนาะ
โดย
อ๋อเอา
แบบทางไกลบ่มีบ่
ยังบ่มี
ยังบ่มีเนาะ
โดย
ทางน้องได้สามีเฟซมี LINE บ่เจ้า
มีอยู่
เออจั่งเราก็สิเอาเฟซออนไลน์เนาะ
โดย
ให้เนาะแจกหนุ่มๆว่าซั่นซะเนาะ
โดยโดย
โดย
หนุ่มทางใดทางน้องหล้าเด้ซะแบบว่าคบหาแบบผู้บอกผู้บ่าวนี่มีอายุอยู่บ่จำกัดอายุอยู่บ่น้องหล้า
แบบแรกอายุเท่าใดก็ได้
อายุเพิ่นนี่เท่าใดก็ได้เนาะ
โดย
อืมโย่
มี
ใหญ่หลายก็บ่ไหวแล้วเนาะเฮ้ย
<laughs>
<laughs> โอ้
เอ้าว่าใหญ่ก็อยู่ใน60นี่ลมได้บ่
ได้
บ่ติว่าเพิ่นสิเฒ่าไปบ่บ่ติเนาะ
ติ โดย
อื
อย่าว่าทักไปอย่าว่าลมไปใหญ่หลายเพิ่นว่าอย่ามาติเนาะว่าซี้ล่ะ
ม โดยโดย
ก็เว้าบ่ได้เนาะบางเทื่อเนาะคือว่าเราอาจสิอยู่ในวัยรุ่นผู้บ่าวแก่ก็มีเนาะ
โดย
มันแล้วแต่เนื้อคู่เพิ่นสิกำหนดมาให้เราเนาะ
<laughs> แม่น แม่นเราถ้าใจเราก็อยากได้50มาแหล้วเนาะ
อืม
โดย
<laughs>
<laughs> เออหยอกซื่อน้องหล้าเอ้ยเท่าใดก็เอาแล้วว่าขอแต่ลมกันและถูกคอกัน
แต่ ว่าแต่น้องนี่มีสเปกเป็นของตัวเองอยู่บ่ว่ามักผู้ชายแบบใดหั้นนะ
แบบใดก็ได้
ใดก็ได้บ่
โดย
ตู้เตี้ยมากก็คือเก่าไอ้น้องหล้าเอ้ยเอาบ่ซะจ่อยแห้งมากก็โยเนาะ
<laughs>
<laughs> คิดว่าแล้วบ่มีสเปกแบบเล็งไว้บ่ในใจเจ้ามีหนวดมาเต็มหน้าเลยซะน้องหล้า
บ่
อันนี้ถามจากความเป็นจริงเนาะมันว่าผู้ชายแต่ละคนนี่รูปแบบแต่ละคนบ่คือกันน้องล่ะ
แม่น แม่น
โดย
บางเทื่อเพิ่นมาเนาะว่าสิรัดผมยาวตกบ่า
คือผู้หญิงนี่บ่
<laughs> แม่นผมยาวตกบ่าเจ้าสิเอาได้บ่เอาบ่ได้เด้อน้องหล้าเอ้ย
โดย
เออเราต้องมีสเปกของตัวเองหรือว่า
หรือว่าจั่งใดก็แล้วแต่เนาะก็แล้วแต่เพิ่นที่ผู้ที่เข้ามาซะเนาะ
โดย
ให้น้องหล้านี่เบิ่งเอาเองว่ามักหรือบ่มักเนาะน้องหล้าเนาะ
โดย
แม่นๆ
เพราะว่าตอนนี้น้องหล้านี่ยังบ่เห็นรูปร่างหน้าตาเพิ่นเนาะผู้ที่เข้ามาจีบน้องนี่ก็เลยเอาง่ายๆคือแบบบ่จำกัดไว้ก่อนดีกว่าเนาะ
อืม
จั่งใดก็มีแต่ว่าให้เพิ่นเข้ามาโอ้มาลมแล้วก็ทักทายถามชื่อถามเสียงแล้วก็เบิ่งหน้าเบิ่งตากันบัดนี้เนาะ
แม่น
โดย
แต่ทางน้องนี่ก็แบบว่าถ้าว่าได้สร้างครอบครัวนี่ก็ออกเรือนออกซานได้อยู่บ่นี่
ได้อยู่
ออกได้อยู่เนาะ
โดย
ในเรือนถ้าเอาน้องออกเรือนนี่ไผดูแลเบิ่งพ่อแม่
ก็บ่มี
บ่มีออกได้แต่ว่าสมมุติออกไปก็หาเงินหาคำมาส่งเพิ่นจั่งซี้แม่นบ่
โดย
อ๋อจักคนอยู่ในเรือนตอนนี้นะ
ห้าหกคน
ห้าหกคนบ่
โดย
และผู้ที่เป็นลูกของพ่อของแม่เจ้านี่มีจักคน
มีแต่น้อง
เจ้าเป็น
สองคนสามทางน้อง
อ๋อเจ้าเป็นเอื้อยกกบ่
โดย
เจ้ามีน้องอีกสองคน
โดย
อ๋อ จักอายุจักปีแล้วน้องเจ้านะ
ผู้หนึ่ง6 ปี
หนึ่งหกปี
ผู้หนึ่ง 5 ปีปลาย
อ๋อ6 ปีครับอ๋อแสดงว่าเพิ่นนี่ก็ได้แบบ ใกล้เคียงกันเนาะอยาก
โดย
ปีหนึ่งสองปีก็ได้ลูกผู้หนึ่งเนาะแต่มีแต่เจ้านี่ห่างจากน้องเนาะ
โดย โดย
อืม แต่เจ้าบ่ได้เข้าโรงเรียนบ่
เข้าแล้วออกแล้ว
เข้าแล้วออกแล้ว
โดย
ออกโรงเรียนมาได้จักปีจักเดือนแล้วเนี่ย
ได้หลายปีแล้ว
หลายปีแล้ว
โดย
น้องเรียนห้องมใดน้องล่ะ
น้อง นั่นแหละเรียนฮอดไส
ฮอด ป.5
โอ้
ฮอด ป.5 แล้วออกซี้บ่
โดย
เป็นแนวใดคือบ่เรียนต่อให้จบชั้นไปเลยเนาะ
บ่มีเงินไปต่อ
บ่มีเงิน
อืม
โดย
สาเหตุที่แบบว่าบ่ได้เรียนต่อก็ญ้อนว่าบ่มีเงิน
ก็หลายคนหลาย
เนาะน้องล่ะ
โดย
เคสเนาะ
โดย
ที่ออกโรงเรียนญ้อนแบบว่าบ่มีทุนการศึกษานี่แหละ
อืม แม่น
แต่ว่าทางน้องนี่อ่านได้เขียนออกอยู่บ่เขียนเป็นอยู่บ่
พอได้อยู่
ก็พอได้อยู่เนาะ
โดย
อย่างเช่นแบบตัวอย่างแบบถ้าเกิดว่ามีหนุ่มฝั่งไทยมาจีบน้องเพิ่นเขียนภาษาไทยมานี่อ่านออกบ่
ได้อยู่
แต่น้องเขียนได้บ่
ได้อยู่
ก็พอได้อยู่เนาะ
โดย
ถือว่าเก่งแต่ว่าคำใดที่อ่านบ่ออกก็โทรเอาเนาะ
โดย
ส่งเสียงเอาเนาะน้องเนาะ
โทรเอาหรือว่าส่งเสียงเอาก็ได้น้องหล้าเนาะ
บ่ยากดอกซุมื้อนี้นะสบายเบิดทุกอย่าง
ทันสมัยหมดแล้ว
แม่นยากปัญหาก็คือการหาเงินน่ะยากที่สุด
โดย
<laughs> เนาะ
แต่น้องนี่เคยไปเฮ็ดงานทางใดอยู่บ่
เคยไป
เฮ็ดงานทางใดน้องหล้า
อ๋อ
เฮ็ดอยู่เวียง
เฮ็ดอยู่เวียง
โอ้
โดย
ไปเฮ็ดอยู่หั้นได้จักมื้อจักเดือนน่ะ
ได้3 เดือน
3 เดือน
โอ
โดย
้
แล้วออกจั่งซี้บ่
แล้วก็ลงมาดำนาช่วยแม่
เอ้าไปเฮ็ดงานอยู่ในเวียงน่ะเฮ็ดงานหยังน้องล่ะ
อ๋อ
เฮ็ดงานบ้าน
โอ้งานบ้าน
เฮ็ดงานบ้านเป็นจั่งใด
เงินเดือนนี่โอเคอยู่บ่น้องล่ะเท่าใดเกาะ
3 ล้านปลาย
เงินเดือน3 ล้านปลายอยู่กินฟรีบ่
โอ้
ข้าวน้ำกินนำเพิ่น
อ๋อแต่ว่าที่มานี่บ่แม่นว่าลาออกแม่นบ่
โดย
มาเฮ็ดนาช่วยแม่
โดย
แล้วก็บ่ได้ขึ้นไปเลยบัดนี้
ก็บ่ได้ขึ้นไปเลย
เป็นแนวใดคือบ่ไปเฮ็ดอีกน้องหล้า
เพิ่นยากเวียกอยู่บ้าน
โดย
อ๋อทางเรือนนี่ยากเวียก
บ่มีผู้เลี้ยงงัวช่วยเพิ่น
ยากเวียกแหน่น้องผู้น้อยแหน่แม่นบ่งัวอีกแหน่เนาะ
โดย โดย
เพราะว่าอีกหน่อยหนึ่งก็สิเกี่ยวข้าวแล้วแม่นบ่นี่
โดย
เป็นจั่งใดข้าวออกเบิดแล้วบ่
ออกแล้ว
พร้อมเกี่ยวแล้วบ่หรือว่าแนวใด
ยังอยู่
<laughs> ออกแล้วแต่ยังบ่สุกเนาะ
โดย
งามอยู่ติข้าวปีนี้
งามอยู่
งามคือคนเฮ็ดนี่แหละเนาะ
<laughs>
<laughs> แต่น้องนี่ก็เบิ่งว่าน้องนี่แบบว่าคนเงียบๆเนาะเว้าจาแบบบ่แบบเก่งปานใดเนาะ
อืมแม่น
โดย
หลักๆนี่น้องเคยไปหลิ้นไปเที่ยวอยู่บ่
บ่เคยไปปานใด
ในใจมักอยู่บ่อยากไปเที่ยวบ่ในใจนี่
บ่อยากไปปานใด
เป็นแนวใดน้องหล้าคือบ่อยากไปแบบเที่ยวแบบหยังนี่นะ
มันบ่คัก
มันบ่คักในใจบ่หรือว่าแนวใด
โดย มันบ่คัก
บ่คักส่ำออกมาอยู่นาบ่
โดย
เออ ตั้งแต่น้อยจนใหญ่มานี่เคยไปเที่ยวทางใดอยู่บ่
เคยไปอยู่
ไปไสหลักๆเลยนี่
เคยไปหลิ้นอยู่แถวเซโน
ไกลสุดบ่นี่นะ
โดย
คืออันนี้คือบ่อนไปเที่ยวอยู่เซโนนี่
โดย
อ๋อ
ดีดีแต่ละบ่โคกใหญ่เนาะ
<laughs>
เออ
ไปงานหยังไปเซโนไปเที่ยวสิบ่ไปใด
ไปหลิ้นซื่อ
แบบงานบุญงานหยังบ่หรือว่าใดๆน้องล่ะไปนี่
เป็นงานบุญ
แบบงานบุญวันชาติอิหยังสักอย่างเลยเนาะ
ไปงานบุญ
โดย
ก็คืออยู่นี่บ่อง เอิ้นว่าบุญประจำปีบ่
แม่น
โดย
บุญประจำปีแต่ไปชุดคืออยู่เซโนนี่
โดย
อ๋อแต่ว่าน้องไปเฮ็ดงานอยู่เวียงบ่ได้ไปเที่ยวใช่บ่ซะ
บ่ได้ไป
บ่ได้ไปบ่
โอเค
โดย
โอ้มีแต่ว่าเฮ็ดงานอยู่ในเรือนว่าซั่น
โดย
บ่มักลิ้นบ่มักเที่ยว
โดย
โอ้ แต่ถ้าหากว่ามีแบบ บุคคลใดบุคคลหนึ่งที่เข้ามาจีบน้องแล้วอยากชวนน้องไปเที่ยวนี่ ไปบ่
บ่
บ่ไปเนาะ
โดย
คือใจบ่มักหรือว่าย้านเดะนี่
ดิ
บ่ บ่มักปานใด
เอาเข้าตัวใหญ่หรือเฮ็ดจั่งใดนี่
บ่มัก
โดย
เออคือเดียวเนาะ
คือบ่มักเที่ยวบ่มักลิ้นบ่มักหยังเนาะ
โดย
อ๋อแบบอย่างเช่นแบบกินดื่มเมาสุรานี่แฮ่งบ่ใกล้เลยเดะเนาะนี่
โดย
เคยกินอยู่บ่เอาถามซี้ดีกว่า
เคยกินแต่เบียร์
เคยกินแต่เบียร์บ่
โดย
นี่เวลาบ่ชุม
กิน กินได้ไปกินกับงานใดเจ้ากินนี่
แบบงานดองแล้วก็
งานดอง
มีบุญ
อ้าวเอาง่ายๆคือหลักๆแบบ เป็นงานแบบว่า ตามบ้านตามเมืองเนาะบ่ได้แบบว่าตั้งซุมแซวกินแบบลิ้นหัวเนาะ
โดย โดย
คือทางน้องนี่ก็ออกมาไร่มานาหลักๆเลย ย่างออกมานี่ จักนาทีจักชั่วโมงฮอดนานี่
ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
โดย
อะไรหยัง
บ่ได้ขี่รถมาบ่
บ่
อืม เนาะ บ่เข้าใจเนาะ
แม่นซุมจีนบ่
เออแม่นจักโดย
โตะถือว่ามื้อนี้ก็ทางออกมาน้องนี่ก็ พิลึกพิโลเนาะสิว่าจั่งซี้ซะ
โดย
<laughs> ทางทีมงานอ้ายมานี่ก็พิลึกอีหลีเดะนี่ แต่คือน้องนี่ย่างคือสิบ่ปานใดเนาะ
มันไปเฮ้ยนี่ชักดึกแท้
โดย
แต่ขี่รถจักรนี่อันตรายเนาะ
โดยแม่นล่ะ
โดย
อืม
และถ้าหากว่าเนาะคือน้องว่าอายุนี่บ่ได้จำกัดปานใดเนาะ
โดย
โดย
และในกรณีแบบว่าเพิ่นนี่อาจจะเคยมีประสบการณ์แบบมีครอบมีครัวมาก่อนนี่นะอย่างเช่นพ่อร้างพ่อหม้ายลูกติดนี่ น้องลมนำเพิ่นได้อยู่บ่
ก็พอได้อยู่
พอได้อยู่แม่นบ่
โดย
บ่ได้ติว่าเพิ่นมีลูกมีเต้ามานำจั่งซี้บ่ได้ติบ่
บ่
ถ้าคุยแล้วถึกอกถึกใจกันแล้วเพิ่นชวนไปอยู่นำนี่ก็ไปได้แม่นบ่ อ่ะคือว่าไปก็ ไปเนาะแต่ว่าก็ต้องหาเงินเลี้ยงส่งพ่อแม่ทางพี้อีกเนาะ
โดย
อืม ไปเลยบ่ได้แล้วเนาะ
โดยก็คือแบบเราไปออกไปสร้างครอบครัวเนาะ
อืม โดยแม่นล่ะ
โดย
สร้างสาแล้วก็ได้ดีมีก็อ้าวพ่อแม่แหละหลักๆก็เนาะ
โดย
โดย
<coughs> จั่งใดก็อยากให้น้องเพิ่นก็ ให้พบเนื้อคู่ไวๆเนาะ
โดย
และแต่น้องนี่พร้อมแบบ คบหาบ่หรือว่าพร้อมแบบเป็นผัวเป็นเมียนี่อายุเท่าใดน้องจั่งสิพร้อมหรือว่า
อายุเจ้าของนี่ฮอดเท่าใดจึง
ประมาณ
อายุน้องเองนี่
สิพร้อม
20 ปลาย
ประมาณ20 ปลายบ่
ปลายเป็นเท่าใดน้องหล่ะปลาย29บ่เอาเด้อเนาะ
<laughs>
<laughs> คิดว่า
ประมาณ
ประมาณ21
เออ
21 โดย
เนาะ อันนี้ก็18แม่นบ่
โดย
อีก2ปี3ปี
อีก3ปีก็บ่แน่บ่นอนเนาะเอาล่ะก็คือเรานี่
แม่น ถูกใจเอามื้ออื่นก็มีนะน้องหล่ะ
ยกตัวอย่างก็คือเรานี่กะไว้ซื่อเนาะ
โดย
โดย
เพื่อแบบว่าเราหาบ่พ้อหรือว่าเผื่อเราคุยยังบ่เข้าใจกันเนาะ
โดย
ก็กะไว้แต่
โดย
ถ้าหากว่าเราพบพ้อแล้วคุยกัน ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะเข้ากันได้ดีอาจจะบ่ฮอดก็ได้เนาะ
โดย แม่น
บางทีบ่วิด18ก็ได้บ่จักน้องหล้า
มื้ออื่นนี่ก็มีจักน้องหล่ะเนาะ
<laughs> ก็คือหลักๆเนาะบางคนก็ดราม่าว่าอายุบ่ฮอด18หรือบ่20ปีนี่บ่สามารถมีผัวหรือว่าบ่มีลูกได้ประมาณนี้หั้นนะสำหรับประเทศอื่น
แม่น
หรือประเทศเพื่อนบ้านเรานี่แหละแต่อยู่ลาวเรานี่บ่จำกัดเนาะ
แม่น
โดย
15ปีมีลูกแล้วก็ยังมีเนาะอยู่บ้านเรา <laughs> ก็บ่อยากให้ดราม่าเนาะทุกคนเนาะสำหรับผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ก็ได้เพราะว่าระเบียบ หรือว่ากฎหมายในแต่ละประเทศมันก็บ่คือกันหั้นแหละ <coughs> แล้วน้องนี่ได้สะแบบออกมานี่น่ะมีบ่สัญญาณแบบโอ้ลมโทรศัพท์นี่
ก็พอมีอยู่
ตามชาติที่แล้วก็ยังเอามาโดยเนาะ
ก็พอมีอยู่เนาะบ่ได้ขาดบ่ได้เขินบ่
โดย ก็บัดขาดก็ขาดอยู่
เพราะว่าทางทีมงานเรามานี่ลิ้นหยังก็บ่ได้ทุกคนเลยเฮ็ดหยังก็บ่ได้ถ่ายคลิปน้องนี่ก็พู้นแหละสิออกไป โพสต์อยู่ข้างนอกพู้นแหละบัดนี้
โดย
<laughs> ก็เขินๆเนาะทุกคนเนาะ <laughs>
ตอบก่อน <laughs> นั่นเลย <laughs> ทางน้องหลาก็สิได้เมื่อบ่จักหน่อยนี่
โดย
เมื่อทุกมื้อแม่นบ่เมื่อบ้าน
เมื่อก็เมือ
ขับรถก็เป็นอยู่บ่จ้ะน้องหลา
ยังบ่เป็นปานใด
โอ้คันว่าขับรถเมื่อมันจั่งสิง่ายเนาะสิไวเนาะ
เป็นได้ยังบ่เรียนบ่หรือว่าแนวใด
ยังบ่ได้เรียนขับปานใด
อืม คันสิขับซาเล้งยันหมุนบ่ได้ตามบ่ตามจับเนาะ
โดย
ยังบ่กล้าแหล้วเนาะ
ยังบ่กล้า
ใจยังบ่ได้นั่น
ต้องไปเรียนขับแบบทางแบบว่า นิ่มๆน้องหล้า <laughs> กันล้ม
โดย
<laughs>
ทางนิ่มได้ขี้ตมนั่นแหละทางนิ่มเนาะ
เอาหยอกน้องเพิ่นเนาะทุกคนเนาะ
โดย
คือว่าการเรียนก็ต้องเรียนทางดีๆพู้นแหละ
แม่น
บ่ยากดอกเนาะคันใจเรากล้านี่เรียนบ่ยากดอกล่ะแป๊บเดียวก็เป็น
โดย
แม่นความเดี๋ยวบ่สิลัดมามื้อนั้นได้สอนดอก
บ่ยากดอก
<laughs> เนาะ
<laughs> สิบ่ติดดอกสิยู่เอาให้ดอก <laughs>
<laughs> อยู่เฮียนขับไปบ่ อืม
และข้าวน้ำซ้ำปลาน้องแต่ละปีนี่กุ้มกินอยู่บ่
ก็กินอยู่
ครอบครัวน้องเด้ซะเป็นอยู่ในระดับใดตอนนี้น่ะ
ก็อยู่นำกัน
อยู่นำกันเบิดบ่ฐานะครอบครัวเป็นใดน้องล่ะ
โดย
แบบขาดเขินหยังบ่จั่งซี้หั้นนะ
ก็ขาดอยู่
ขาดหยังหลักๆ
ขาด
ผู้บ่าว
เรือนก็ยังบ่แล้ว
เออขาดเฮือน
เรือนยังบ่แล้ว
โดย
อ๋อ
ก็เรียกว่าขาดผู้บ่าวนะ
เรือนตอนนี้น้องมีเรือนจักหลังตอนนี้นะ
หลังเดียว
หลังเดียวแต่ก็ยังบ่แล้วบ่
อืม
โดย
แต่ที่เมือนอนนี่คือเมือนอนเรือนยังบ่แล้วนำบ่
โดย
อืมอ้าวบ่ย้านจังล่ะเฮือนยังบ่แล้วไปนอนจิ
อ๋อ
บ่ย้าน
ยังส่วนใดที่ยังบ่แล้ว
ยังสาบ
ฉาบหรือว่าโบกนี่เนาะ
โดย
มีเท่านั้นบ่
โอ้ใครติดแล้วเนาะโอ้
แต่ว่าประตูปงเอี้ยมปงหยังมีหมดแล้วบ่
มีแล้ว
อืมแต่สาบซื่อๆก็ค่อยแน่เนาะ คิดว่ายังอันหลายแบบว่า
โดย
ก่อยังบ่แม่นเนาะมีแต่สาบซื่อๆสาบทาสีทา
โดย
ก็คือว่าตบแต่งเนาะ
หยังนั่นเหรอแต่งเนาะ แม่น
ว่าง่ายก็เกือบแล้วแต่ก็ยังตบแต่งแบบฉาบตัวนี้มันยังเป็นก้อนดินบล็อกหรือว่าก้อนดินจี่อยู่เนาะ
โดยอืม
โดย
ถ้าเราฉาบมันก็สิเป็นเนื้อปูนไปเลยทุกคนเลย
โดยแม่น
ไผเป็นคนหาเงินเข้าเรือนแต่ละมื้อทุกมื้อนี่
พ่อ
พ่อเพิ่นเฮ็ดธุรกิจหยังพ่อ
ใส่เบ็ดใส่หยังขายได้
อ๋
ธุรกิจเราใส่เบ็ดกบ
กบได้ปลา
อก็คือธุรกิจนี้
ใส่หยังธรรมดาเนาะ
ไปตามแบบฤดู
บ่มีแบบ แม่น
โดย
คือยามนี้ก็ใส่กบใส่ก้างใส่ปลาประมาณนี้เนาะ
โดย
โดย
พอได้แบบซื้ออยู่ซื้อกินในครอบครัวเนาะนางเนาะ
โดย
โดย
อืม
มีแต่พ่อคนเดียวเนาะ
โดย
น้องหล้าบ่ได้ไปเฮ็ดงานทางใดบ่ซะเดี๋ยวนี้
บ่ได้ไป
อยู่เอาน้องนี่บ่หรือว่าจั่งใด
โดย
อ๋อ
ก็คิดว่าตกแลงบ่สิไปน้องหล่ะเนาะ
โดย
มันจั่งบ่มีภาระเนาะ เราไปบัดจั่งใดสิมาเกี่ยวข้าวอีกผู้ดีกระเทินเนาะ
ข้าวขึ้นเล้าเนาะพอดี
โดย
แม่น
มันก็ได้ไปเฮ็ดงานรายเดือนเพื่อสิมาเฮ็ดนาอีกบางทีไปหาเฮ็ดงานเบิดงานรุ่งเบิดจ้างเอาก็ได้น้องหล้าเนาะ
แม่นล่ะ แม่น
โดย
ทางเราได้งานรุ่งงานว่าได้เงินดีหั้นแหละ หลักๆก็คือพ่อเนาะตอนนี้
แม่น
โดย
ใส่เบ็ดกบบ่หรือว่าใส่เบ็ดปลาบ่หรือว่ายามนี้ก็ปลาลงต้อนยามนี้เนาะ
แม่น
โดย
ได้บ่ปลาลงต้อน
ได้อยู่
ได้ขายพร้อมบ่
พอได้ขายอยู่
มีปลาหยังในตอนนี้ซะปลาซิวปลาหยังก็มีอยู่บ่
เด้
มีอยู่
เออเฮ็ดหยังกินซะ ขายบ่
บ่
บ่ได้ขายแน่ว่าซื้อมากิน <laughs> เออ
<laughs> แต่มันเป็นสิ่งมันกินเด้
เออ เดี๋ยวซะเฮาสิลัด
จั่งใดก็คือว่าเนาะมาเปิดคลิปเปิดใจน้องเพิ่นมื้อนี้ก็เป็นมื้อแรกเนาะ
โดย
ก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC หมดสุผู้สุคนนั่นแหละเข้ามาเบิ่งคลิปนี้จนจบก็ ถ้าหากว่ามีคำถามใดหรือว่ามี บางสิ่งบางอย่างในเฮ็ดแบบทางทีมงานเราบ่คู่ควรเนาะก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะทุกคนเนาะ
โดย แม่น
บางทีทีมงานเราก็ถ่ายทำไปก็ อาจรู้แบบเท่าบ่ถึงการหั้นนะ อาจจะมีคำหยอกย้อน้องแหน่หรืออาจจะมีแบบคำจริงใจแหน่ประมาณนี้แหละทุกคนเลยก็รวมๆกันเนาะ
แม่น
ก็บ่ได้ว่าซีเรียสปานใดเนาะถ่ายคลิปก็ได้
โดย
ถ้าคือว่าคันว่าฮักก็ เอาเฟซเอา LINE เอาหยังน้องก็ไปคุยเป็นการส่วนตัวได้เนาะ
โดย
โดย
ทางทีมงานก็มีแต่ถ่ายทำให้ส่ำนี้แหละ ก็สิได้ขอโจะไว้ว่าซั่นซะ
โดย
ไปพบพ้อกันในมื้อหน้าเนาะจั่งใดก็สิได้ขอตัวกลับก่อนน้องหลามื้อนี้เด้อ
โดย
โดยสบายดี
โดย